ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีกันด้วยนะคะ นี่ก็มาอยู่กับพี่ฟ้านะคะ อาจจะดูแบบแปลกๆไปนิดนึงนะคะ วันนี้ก็พี่ฟ้าก็มาอยู่กันในเกม LINE Play เช่นเคยนะคะ อืม โอเคนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม LINE Play วันนี้เราจะมาสุ่มผงกันนั่นเองนะคะ มา ตอนแรกพี่ก็สุ่มๆไปแล้วแหละ แต่ก็ เอ่อ ไปเจอกาชาที่คิดว่ามันน่าจะหายากก็เลยใช้แคปไปหมดเลยนะคะ โอเค ปล่อยมันไปนะคะ เรามาดูกันที่ตรงนี้ โอเค เราไปที่สุ่มผงกันก่อน อันดับแรก เอ๊ะ อะไรเนี่ย สตูดิโอนะคะ มีสตูดิโอมาใหม่ด้วย ก็ยังไม่ได้ทำนะคะ ตอนนี้ผงเวทมนต์ของพี่นะคะ เหลืออยู่ประมาณ ผงกัมโปโป้นะคะ เหลือ ยี่สิบเอ็ด อันนะคะ ตอนนี้คือเพชรแคทกับแคทหมด เหลือแต่เพชรนะคะ เราก็จะไปสุ่มของปีเก่าๆกันเอง เผื่อเราจะเจอของใหม่ๆ น่ารักน่ารักกันนะคะ โอเค ไปกันเลย ยี่มาค่ะ มาต่อ กดสุ่มผงไปเลยนะคะ อาจจะดูตาติดดีนิดนึงนะ เพราะว่าวันนี้ใช้ตัวเปลี่ยน เปลี่ยนโปรแกรมนะคะ มาเราไปกันที่ปี สองพันสิบสาม เสร็จแล้ว อุ้ย snowman หัว snowman นะคะ โอเค สุ่มกันไปเลย ดูสิ จะได้อะไรนะคะ จะได้อะไรกัน เราจะได้อะไรกัน เราจะได้อะไรกัน ว้าว ไม่ได้ของดีเลยนะคะ ได้ shovel snowman เอามาทำไมนะคะ อ่ะ อย่ากด โอเค เราก็เปลี่ยนกาชากัน เรายังไม่เจอกาชาที่ถูกใจด้วยแหละนะคะ เราจะเน้น <laughs> อาจจะดูแขนแปลกๆนะคะ <laughs> เราจะเน้นกันที่ปี สองพันสิบสาม กับ สองพันสิบสี่ นะคะ ต่อไป สองพันสิบสี่ ไปเลย สี่พัน อุ้ยมงกุฎ อยากได้มงกุฎอ่ะ มงกุฎน่ารัก เอา จึ๊บ จึ๊บ ได้ไหม ไม่ได้ ดูจากสภาพแล้วไม่น่าได้ มงกุฎ ได้มงกุฎ เย่ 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 ได้มงกุฎ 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 เย่ อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะคะ โมชั่นหลายๆหลายๆอย่างก็พยายามปรับอยู่นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ไปต่อไปนะคะ เราจะไปกันที่ปี สองพันสิบสาม นะคะ ไป เสร็จแล้ว อะไรอ่ะ แล้วคือได้แต่ชุดของผู้ชาย เพราะว่าตัวของพี่มันเป็นตัวอวตารผู้ชายนะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ ถ้าเกิดได้มาก็คือของเท่นะคะ บอกเลยว่า อูเท่ <laughs> ได้ของเท่ จุ๊บ ได้อะไร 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 ได้รองเท้า บ้าบอที่สุดเลย โอเค เราดูซิว่าเราเหลืออีกเท่าไหร่เราถึงจะได้สแตมป์นะคะ อ้าวครบแล้วนี่ เราได้ครบเซิร์ฟครบละ ไหนดูซิ ว้าว แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มบัตรกันด้วยนะคะ เป็นบัตรของ Circle ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวขอเข้าไปดูใน Circle ก่อนนะคะ <laughs> ดุกดิกดุกดิกดุกดิก โอเคได้ไปสามร้อย stage สิบเอ็ดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ใครทำคะแนนเยอะสุดครับ ผมเองนั่นแหละ <laughs> วันเดือนนี้ไม่ได้เติมเยอะนะ ก็เลยแบบ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่อะนะ เอาจริงๆ ไปต่อไป เราไปต่อ เราไปต่อ เราไป หรือว่าเราจะทำบัตร Circle ไว้สุ่ม อ่า อันหน้าดี อันหน้าดีกว่าเนาะ คลิปหน้าดีกว่า คลิปนี้ขอเป็นคลิปแบบสั้นๆ น่ารักน่ารักนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ มาฉลองปิดท้ายด้วยอันนี้นะคะ อืม ไหนดูซิได้อะไร เออเชอรี่ตกใจว่ะ ปกติเราจะเป็นเซบาสเตียนตกใจนะคะ ว้าว ได้อันนี้ก็ดี ยังสวยอยู่เด้อ แต่อยากได้อะไรที่มันแบบ อยากได้อันนี้อ่ะ มันน่ารักอ่ะ อยากได้อันนี้นะมันนะ มันได้อันนี้อ่ะ ซึ่งเราไม่อยากได้อ่ะ เราอยากได้แบบพวกเนี้ย เออ อยากได้พวกนี้ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ยังไง ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ ก็ถ้าเกิดใครอยาก add นะคะ add มาได้ที่ อวตารตัวนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ motion อาจจะแปลกๆนิดนึงนะคะ แต่ก็จะพยายามปรับให้ motion มันดีขึ้นนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ แบบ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  เงี้ยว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 